การแข่งขันฟุตบอลประเพณี “รักเมืองไทย สานสัมพันธ์ ครั้งที่ 2 ระหว่าง 2 สถาบันดัง วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วปอ. และสถาบันพระปกเกล้า ครั้งที่ 2 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2567 ที่สนามศุภชลาศัย โดยมีการแข่งขันฟุตบอลใน 3 รุ่น จากเหล่าศิษย์เก่าและปัจจุบัน โดยเฉพาะนักศึกษาหลักสูตรการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสำหรับนักบริหารระดับสูง ปปร. รุ่น 27 และวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หรือ วปอ. รุ่น 66 ที่เป็นเจ้าภาพและแกนหลักในการจัดงาน รวมถึงได้พลังร่วมมือจากนักศึกษาหลักสูตรต่างๆ ของ 2 สถาบัน อาทิ สสสส. ปรม. ปศส. ปนป. และ SME วปอ. ซึ่งในปีนี้จะมีการแข่งขันฟุตบอล 3 คู่แรก ประเภทยังเริ่มขึ้นในเวลา 15:30 น.และการแข่งขันฟุตบอลคู่ที่ 2 ประเภทจูเนียร์ในเวลา 17 นาฬิกาก่อนที่จะทำพิธีเปิดการแข่งขัน โดยได้รับเกียรติจากนายวันนอร์ มูฮัมหมัดนอมัทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการในเวลา 18.30 น.นอกจากการแข่งขันฟุตบอลแล้ว ภายในงานยังมีการแสดงดุริยางค์จากกองดุริยางค์ทหารอากาศ หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน และขบวนพาเหรดสีสันจากทั้งสองสถาบัน และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินอาทิ หรั่ง ล็อกเคสตรา มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย